สมัยตอนเด็กๆครับคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะเคยเอากระดาษมาพับเป็นรูปต่างๆครับอย่างเช่นนกหรือไม่ก็เรือกันใช่ไหมล่ะครับหรืออย่างมากเนี่ยก็พับกันเป็นปากหมูอะไรอย่างนั้นครับแต่สำหรับพี่ต๋อคนคนนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะพี่เขาเลิกพับนกพับเรือแต่หันมาพับบ้านเรือนไทยกันครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแบบนี้ล่ะครับ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงครับคิดว่าเป็นบ้านที่ทำมาจากไม้จากปูนที่เราเห็นเห็นกันนะครับแต่ผมกำลังจะบอกกับคุณผู้ชมว่าบ้านเรือนไทยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ทำจากกระดาษเปล่าๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาเสาเรือนหรือแม้กระทั่งรั้วก็ทำจากกระดาษครับ <laughs> ไอเดียล้ำลึกขนาดนี้ทำกันได้ยังไงล่ะครับพี่ครับ
ในเรื่องของของ paper model เนี่ยนะครับมันมีคนเล่นกันอยู่แล้วเยอะแยะมากมายอย่างบางคนเขาก็ไปทำในพวกหอไอเฟลบางคนทำกันดั้มเป็นรูปการ์ตูนบ้างเป็นรูปสัตว์บ้างซึ่งจริงผมก็เล่นงานพวกนี้อยู่แล้วตั้งแต่สมัยที่ที่ยังเป็นเด็กนะครับคือพอผมเริ่มทำไปเนี่ยผมมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งคือว่าไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมหรืออะไรก็ตามไม่มีของคนไทยเลยที่ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับผมก็เลยมองว่า เราน่าจะทำอะไรที่เป็นของคนไทยออกมาเพื่อให้คนไทยได้ลองประกอบเล่นกันบ้างแล้วอีกอย่างนึงก็คือว่าโดยตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนอยุธยานะครับมีบ้านทรงไทยอยู่ที่อยุธยานะครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออย่างแรกเราเอาของใกล้ตัวเราลองมาทำก่อน
การทำโมเดลกระดาษรูปบ้านทรงไทยพี่ต๋อบอกว่ากว่าจะมาเป็นบ้านเรือนไทยกระดาษแบบนี้ครับต้องค่อยๆเก็บข้อมูลของตัวบ้านลงพื้นที่ไปถ่ายบ้านเรือนไทยจากสถานที่จริงๆแล้วก็มาออกแบบปรับเสริมเติมแต่งกันในคอมพิวเตอร์ครับซึ่งก็จะใช้สเกลหนึ่งต่อแปดสิบเจ็ดซึ่งกว่าจะออกมาหน้าตาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็ต้องใช้เวลาคิดค้นกันหลายปีเลยแหละครับ พี่ไปเอาแบบพวกนี้มาจากไหน
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดแบบนะเขายกตัวอย่างเช่นบ้านทรงไทยเนี่ยเราจะไปถ่ายที่สถานที่จริงเลยเพราะงานของเราเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นงานระดับสเกลคืองานที่เหมือนจริงทุกอย่างแล้วเราก็ถอดสเกลออกมาอย่างเช่นบ้านทรงไทยสักหลังนึงเนี่ยผมจะถ่ายประมาณสักร้อยถึงสองร้อยรูปเพื่อจะนำมาทำในเรื่องของของตัวโมเดลขึ้นมาโดยใช้คอมพิวเตอร์ทำอีกทีหนึ่งครับผม
นี่ถ้าไม่เห็นกับตานะครับผมก็นึกว่าเป็นบ้านเรือนไทยกันจริงๆนะครับเนี่ยแต่บ้านเรือนไทยที่พี่ต่อทำครับไม่ได้ทำแค่แบบเดียวนะครับดูสิครับแกเล่นทำกันเป็นเมืองบ้านทรงไทยกันเลยทีเดียว
นี่เป็นแบบที่หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นบ้านทรงไทยภาคกลางเรือนคู่แบบขวางนะครับซึ่งตัวเรือนเนี่ยจะมีลักษณะขวางกันอยู่นะครับอันที่สองนี่จะเป็นลักษณะใกล้เคียงกับแบบแรกนะครับอันนี้จะเป็นบ้านทรงไทยภาคกลางเรือนคู่แต่เป็นแบบขนานนะครับที่เราเรียกว่าแบบขนานก็คือว่าตัวเรือนเนี่ยจะมีสองหลังแล้วก็ขนานกันอยู่นะครับโดยมีชานเรือนอยู่บริเวณตรงกลางนะครับแบบที่สามอันนี้เนี่ยจะเป็นเรือนไทยภาคกลางเรือนเดี่ยวนะครับอันเนี้ยจะเป็นลักษณะเรือนเริ่มต้นของคนไทยนั่นเองนะครับเมื่อเริ่มสร้างครอบครัวนะครับนั่นคือว่าเวลาออกเรือนไปใหม่ๆเนี่ยก็จะมีการปลูกบ้านในลักษณะอย่างนี้เรือนที่สี่นะครับอันนี้จะเป็นเรือนแพนะครับบ้านทรงไทยภาคกลางเรือนแพนะครับซึ่งลักษณะเรือนแพประเภทนี้เนี่ยจะมีอยู่หลายอย่างบางครั้งจะเป็นลักษณะเป็นเรือนค้าขาย คือหมายถึงว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยจะค้าขายผ่านทางเรือนแพ
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับแค่นึกภาพการพับแบบว่านั่งพับไปพับมาก็ไม่รู้ว่าจะทำวันเดียวเสร็จหรือเปล่าครับแล้วมันจะต้องพับยังไงให้ออกมาเหมือนกับบ้านทรงไทย <laughs> ยิ่งคิดก็ยิ่งงงครับอ่ะพี่ต่อครับถามจริงๆการพับแบบนี้มันจะพับกันสักกี่ตลบกันล่ะครับ
คือถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นงาน Paper Model เนี่ยอาจจะมองว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยจะมองว่าไม่มีอะไรยากเลยนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็ตามเนี่ยในแง่ของสินค้าที่เราจำหน่ายเนี่ยก็จะมีคู่มือการประกอบอยู่แล้วด้วยนะครับสามารถจะไปประกอบเล่นเองได้ ครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำในเรื่องของบ้านเรือนไทยภาคกลางที่เป็นเรือนแพเรือนนี้ให้ทำให้ดูนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราจะมองเห็นว่ามันง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับการทำบ้านเรือนไทยตรงนี้นะครับในตัวกระดาษเนี่ยจะมีทั้งรอยปะแล้วก็รอยตัดนะครับให้เราสามารถจะตัดตามรอยนั้นนะครับแล้วก็รวมทั้งรอยปะที่สามารถจะใช้ ดูในส่วนของเราเวลาเราเราพับนะฮะเวลาที่เราจะตัดงานของเรานะครับเราจะตัดตามเส้นสีดำซึ่งจะเป็นขอบทั้งหมดนะครับในส่วนของเส้นปะเนี่ยจะเป็นลักษณะของจุดที่เราใช้ในการพับตัวกระดาษนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเรือนซึ่งเราจะเอามาประกอบกันเป็นส่วนแรกนะครับที่เราจะทำชิ้นแรกลักษณะก็คือเราสามารถจะพับตามรอยกรุที่มีอยู่นะครับ ครับผมหลังจากที่เราประกอบตัวบ้านเสร็จแล้วนะครับเราจะได้หน้าตาในลักษณะอย่างนี้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาประกอบรวมกับในส่วนของตัวที่เป็นไม้ไผ่เพื่อจะประกอบเป็นตัวเรือนแพครับผม ตรงนี้นะครับจะเอาไม้ไผ่มาเรียงกันนะครับต่อไป ก็คือใช้ทากาวประกบไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวฐานนะครับสำหรับวางตัวชิ้นงานของเราทั้งหมดนะครับเพื่อจะไว้วางโชว์ได้เลยนะครับ ครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผู้ชมสำหรับในส่วนของตัว Paper Model บ้านทรงไทยจำลองเรือนไทยภาคกลางเรือนแพนะครับจะรู้สึกว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการทำตรงนี้เราจะได้งานที่น่าภาคภูมิใจผลงานที่ภาคภูมิใจสำหรับคุณแล้วก็สามารถนำไปอวดโชว์วางในตู้โชว์ที่บ้านของคุณได้เลยครับผม
ที่แท้ครับพี่ต่อก็ออกแบบกระดาษให้สำหรับตัดได้สะดวกเป็นรูปเป็นร่างแล้วนั่นเองครับพอตัดเสร็จก็จะมีหน้าที่มาพับกระดาษให้เข้ารูปแล้วก็นำมาประกอบเป็นบ้านครับแต่พี่ต่อบอกว่าถึงแม้จะแค่ประกอบครับแต่ก็ต้องใส่ใจเรื่องรายละเอียดและที่สำคัญจะได้ไม่ลืมความเป็นไทยด้วยล่ะครับ
ผมมีความคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยรู้จักกระทั่งบ้านทรงไทยบางทีไม่เห็นได้ไม่เคยเห็นได้ซ้ำไปเกวียนเด็กรุ่นใหม่ๆก็ไม่เคยเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาเข้าไปให้เขาทำเนี่ยให้เด็กได้ทำนะครับเด็กได้สัมผัสเขาจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ต้นว่าเออไอ้เนี่ยมันคืออะไรซึ่งเด็กจะได้เรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมของชาติไทยจากตรงนี้ด้วยครับผม
แต่ตอนนี้ครับล่าสุดพี่ต่อได้พัฒนาโมเดลไม่ใช่แค่เรือนไทยอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้พี่ต่อบอกว่าสามารถพับกระดาษให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นพระที่นั่งอนันตสมาคมโดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็อื่นๆอีกเพียบเลยล่ะครับ ยังมีตัวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกมีอะไรบ้างฮะ
ก็จะมีชุดอื่นอีกเช่นชุดพระราชวังณตอนนี้ก็อย่างเช่นพระราชวังพระที่นั่งวิมานเมฆนะครับที่ทำออกมาแล้วนะครับอีกชุดหนึ่งที่ผมจะเรียกว่าชุดมหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีสถานที่สำคัญของมหาวิทยาลัยตอนแรกจะออกมาเนี่ยสี่อย่างก็คือหนึ่งคือตึกโดมของธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คืออย่างเช่นหอประชุมใหญ่ของจุฬาสารธรรมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็จะมีในส่วนของวัดชุดของวัดก็จะมีพระปรางวัดอรุณนะครับแล้วก็ในส่วนของวัดพระแก้วซึ่งจะทำเป็นสินค้าออกมาเป็นล็อตๆนั่นเอง
จริงๆแล้วผลงานการพับกระดาษโมเดลของพี่ต่อครับก็ยังมีอีกเยอะแยะครับอย่างชิ้นนี้ก็ฝีมือของแกชิ้นนั้นก็ฝีมือของแกอีกโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเซียนพับกระดาษของแท้จริงๆครับ งานสวยๆแบบนี้ครับไม่ได้มาด้วยดวงหรือโชคนะครับแต่ด้วยฝีมือของพี่ต่อล้วนๆเลยแหละครับจนทำให้ได้รับรางวัลจากหลายสถาบันเป็นการันตีความสามารถกันอีกด้วยแหละครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีการจัดประกวดในเรื่องของรางวัลในโครงการ Flying Geese นะครับทั้งประเทศเนี่ยมีการประกวดมีการจัดรางวัลอยู่ทั้งยี่สิบห้ารางวัลนะครับทั้งประเทศแล้วก็มีผู้ส่งประกวดในประมาณ สามพัน กว่ารายนะครับผมได้มาสามรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งก็คือในเรื่องของรางวัลดีเด่นทางด้านส่งเสริมคุณค่าความเป็นไทยนะครับรางวัลที่สองก็คือรางวัลดีเด่นในด้านสื่อสิ่งพิมพ์นะครับและรางวัลที่สามก็คือรางวัลดีเด่นของภาคเหนือทั้งภาคครับผม
ส่วนเรื่องของราคาครับก็มีการให้เลือกหลากหลายครับซึ่งราคาบอกๆก็แค่หลักร้อยเท่านั้นครับซึ่งพี่ต่อไม่มีหน้าร้านนะครับถ้าหากสนใจก็ต้องเข้าไปดูกันในเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ
ดับเบิลยู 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 นะครับ ไทยเปเปอร์โมเดล ดอท คอม รายละเอียดสินค้าต่างๆให้เราเข้าไปดูนะครับแล้วก็สามารถเลือกสั่งซื้อผ่านทางหน้าเว็บได้เลยครับผม
ส่วนใครที่อยากจะไปลองฝึกฝีมือกันก่อนครับพี่ต่อก็ขอมอบโมเดลกระดาษเรือนไทยกันไปเลยสำหรับผู้ที่ตอบคำถามว่าโมเดลกระดาษเรือนไทยที่พี่ต่อทำมีอยู่ทั้งหมดกี่แบบครับโทรศัพท์มาตอบคำถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สายที่ตอบถูกครับรับโมเดลกระดาษเรือนไทยไปฝึกกันไปเลยครับหนึ่งสายต่อหนึ่งแบบรับเพียงแค่ห้าสายเท่านั้นนะครับ
Paper Model Made in Thailand.